จังหวะจังสี่เดี๋ยวเขาสิหาว่า
กราบสวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC ทุกท่านครับผม
มันมีแผล
ลุงเขียวเซียนอีสานครับผม เมื่อนี้กะหลังจากเขาสูบปลาแล้วกะ หมูลุงก่อนหมูลุงโตเซียนน้อยกะสีพากันไปแท่งปลาไหล มื่อนี้กะกำลังแท่งครับผมกะไปเบิ่งน้ำกันครับผมทางนี้กับลุงกวางครับผม
สวัสดีครับผมลูกวันเซียนอีสานครับ
เอามาทางนี้กะเซียนน้อยครับผม
ครับสวัสดีครับ
ทางนี้กับลุงโตครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
อุ้ยเป็นไหนอะไรถือไปอะไร
ถึงเลี้ยวถึงเลี้ยวนี่
ใส่คือสีเลี้ยวประดันยนนี่มันเป็นเซียนอีหลีติยนนี่
โอ้ยจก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 
ยกยัง
พ่อจก
มาแม่ลูกก่อนนะแม่
ยกจังไรผมข้าปั่นคู่อยู่
เออจะไปปั่นยังไงปั่น
มาถ่ายเบิ่งพื้นที่ว่าเขาเจ้ามีห้อยขวดไป
มันมีหู้ว่ามีหู้ว่าเขาแท่งสาวเลยเห็นบ่
บ่ครับคือแท่งมั่วเลย
โอ้นี่ตีหู้มันโอ้คืออยู่มอแทนนี่ลูกตัว
นั่น โอ้ มันก็ธรรมดา
นี่พี่น้อง เพราะว่าปลาเขาจะน้อยเขาสิสูบเป็นน้ำขึ้นอีกเนาะลูกตัวเนาะ
แมนครับแมน
นี่ตัวนี้กะ
เดี๋ยวอุ้ย
ยี่ดึงขึ้นมาไหมล่ะ
ลุงโต เสียหน่อยว่าหาแนวกิน สอบก่อน
ไปแล้ว
เฮ้อ
ซ้อนซ้อนซ้อน
ซ่อนพระพี่น้องอู้แหลมแหลมนั่นสิเลยติ อู้เสียนเฮานี่เสียนดีๆพี่น้องแท่งจุบจุบเพราะข้าวพี่น้อง
โอ้ถือ
โอ้ย
พูดไหมมันเรียนไปพูดไหม โอ้บิดบิดบิดขาดครับ ไปแล้วไปน้ำหูเลยดิ
เอา
ซ้อนยังนี่ซ้อนว่าถือกัน ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว เบิ่ง
เอาขีบนี่ลงไปเลย
คีบไม่น้อยคีบแหลม
ขีบนี่ไหม ทางเข้าไป
ถือไป เอาอันมีเสียมว่าอันลูกก่อน เอา
นี่แหละเสียม
<laughs> ลูกตัวเดียวมือครับผมเอาเบิ้งลุงตัวครับ เบิ้งสิตัวหน่อยตัวใหญ่สำเร็จอะเพราะท่านหูจักมันว่าอันลุงตัว
บ่ครับ
ต้องเอาขึ้นมาจังสิหูจัก
หาทั้งเสียถือจังหวะ
เนี่ยพี่น้อง
ตัวน้อยๆมันก็แล่นเตะกัน
อันนี้ลงมาขันแรกอันนี้ต้องมื้อนี้เขาสิไล่ไปหมดบ่ลุงตัวแท่งปลาไหลแท่งแล้วมื้อนี้แม่นบ่ สิแท่งอีกอยู่บ่นี่
แม่นครับ
เอา
โอ้นั่น เห็นหางเลยนี่
<laughs> เบิ่งหางพี่น้อง พ่องามตัวลุงตัวนี่ไหม เอาเบิ่งตอนลุงตัวขึ้นมาพี่น้องเห็นหางแล้ว เอาขึ้นมาแล้วพี่น้อง
เอามือล็อกสิ
โอ้ มาเบิ่งครูบามาเบิ่งเอาเปลี่ยนแนวมาใส่เปลี่ยนแนวมาใส่
เหลือกระซ่าไหม กินมากยังไง
ตู้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เออแมงลุงตัวมากัดดิ
แหลมแท่งโค่น
อุ้ยตัวงามตัวพี่น้องตัวนี้ซ้ำนี่ดูอ่อนพี่น้อง โอ้ เอา สัญลักษณ์ ตึ๊กนี่เสียนอีสานพี่น้อง เอาเดี๋ยวมาหนึ่งแต้มแล้วพี่น้อง
อัดไปเนี่ยล่ะบองนั่นเอาขี้ตมอัดเนี่ยมัน
เอา ติดตามครับผม
เพี่ยมันอยู่ผิดอะไร
เขาต้องไปหาหู้ต่อไปเนาะ เสียหน่อยเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องเอาขึ้นมากันเรา เสียหน่อยมาถึงแล้วลูกขวัญ
ฮะ
เป็นไหนป๊าดดงปลาไหลครับนี่
กูบอกว่าอย่าพึ่งแห้ง
ยืนเศร้าอยู่
ไปลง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 ไป
แต่ผมแท่งถือเทียละสอง
มึงอยากว่ามันหนาวขี้ขันขวด
เมียนบ่
แม่น
มันเสียใหญ่เขียงมาเลยพี่น้องบ่สิพากันเราปลาไหลกวนเตียนี่
ปาล์มจะได้เก็บว่ามือนี่
ว่าอย่าพึ่งแห้ง
โอ้มือจะไปแกล้งบ่
ฮะ
มือนี่จะแกล้งอยู่
ว่าก็สิไม่อยู่หลายมือปานนี้ในบ่ไงมันสิมาฆ่าตำแมวอยู่นี่
ลงมึงแล้ว
โอ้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 ยมันบ่แม่นขามันไหลลงมาเลย เอามากันหน่อยแหลมกูแทงน้ำเนี่ย มันพาแทงตัว
บ่ตัวดอกหมุนอยู่
เดี๋ยวมันน่าปวดมาเสีย
โอ้มันเงิน
โอ้น้ำปูดน้ำปูดนี่มันหูปลาไหลติลูกก่อน
สายยางนี่แบบนี้
แม่นครับ
สายยาง
เอาพี่น้อง
ระวังสายยาง สายยางนี่มันนิ่มเลยนี่
เป็นใจซ่อนบ้านลูกตัว
มันก็ถือหน่อยแต่น้อย
ซ่อนไหมครู่บา
มันบ่ตัวใหญ่ โอ้ยมันอยู่ในตัวอะไรเนี่ย
โอ้กัน เตือน
กันได้โจกฮอดปานนี้มันบ่น้อยแล้ว
กัน เตือนข้างสวงมันโอกาสขาดได้ดิกันเตือนช่วงหาง
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ปลา
คนเอาย่อไปเลยเอา
เอามา
ถึงน้อย
ปลาควายยุคคนติ
ว้ายมันเขาหูปลาไหลไหม
ติ ปั๊บ ไม่ยังลุงตัว
ถือไปหาง
เอามาแม่มาแม่
เอาไปครูบาเอาแล้วไป
เอาซ่อน
โอ้ยไปหางบ่เหลือดิ
เอาซ่อน
ถือไปหางนี่ขาดง่ายๆดิ
เอาซ่อนเอาซ่อนเอาซ่อน
ไปแม่ง
มันแห้งกระแทกแล้ว
ไปหางนี่หัวมันยังอยู่นี่บ่เหลือดิ
เอา ถ้าเบิ้งพี่น้องถ้าเบิ้งลุงตัวขึ้นมาแล้วพี่น้อง
ไปแล้ว
เออ ไปนี่
ไปแล้วชีบไปหาง ชีบหางซ้ำเนี่ย
ที่มาถือนี่ลงไป
เนี่ย
เอาถือกระตีลุงก่อน
นี่ก็
เอาจกกันอีกกัน
โอ้ยมันกวนซ่อนหลายนี่
บอกเลยว่าถือบ้านถือไปหาง
เป็นตัวบ้านบ่ลุงตัว
มือก็ว่าใส่
ตัวหันละ
ตกลงว่า
ไปสูบน้ำ
นี่สูบเพื่อบ่สูบ
สูบครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้นก่อนพี่น้องเอาพี่น้องเบิ่งก่อน
แห้งจังไหนมันก็ถือกดอก
โอ้ยถือบดีใช้งอนต่อได้ไหม ใช้งอนต่อทีเดียวบ่
เฮ้ยแหลมบ่ดี
แล้วมาดีเตียนบ้านเส้นหน่อย
โอ้ยแหลม
ว่าแหลม
เอา
บ่ดี
แหลมมันเอาไปของกูไปใส่หมดบัว
เส้นหน่อยเบิ่งน้ำพอก่อนกันเส้นหน่อย
คันแหลมดีๆนี่มันบ่ถือกับไฟหาง
แม่นอยู่
ตัวนั้นตัวใหญ่อยู่
ตัวไหนตัวไปหาง
หางใหญ่
บ่ซ้ำกัน
เด้
ขันบ่นั่นน้อยน้อยก็ตัวหัน
เอาเบิ้ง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 พี่น้องเบิ้งลุงก่อน
ว้ายงู
เอาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ้งกันนะ
แม่มึงไอ้มันซึมมาหมันแท้
เอาลุงก่อนถือก เอา
งูตาเสีย
เอา ปลาไหลลุงก่อน
อะไร
ถือกแล้วพะนะ ปลาไหลลุงก่อน
หน่อยไป
เดี๋ยวฟ้อมกันจะมาเสียไหม
เอา ติดตามครับผม นี่ครับผม จางกา เสี้ยหน่อยกับลุงโตก็แท่งไปเดียวนะลุงโตเนาะ เนี่ยแท่งน้ำทีเนี่ยแต่ว่าก็ได้มาแต้มหนึ่งแล้วเนี่ยลุงเขียวก็นั่นอยู่ในพอแต้มที่สองเนี่ยมันลุงกรได้ แท่งไปเรื่อย เอาระวังสองพัน
อะไรอยู่ที่สอนไปคุณ
ระวังสองพันเฮาระวัง เสี้ยนหน่อยกับลุงโตนี่ไผสิเจอกันอีกครับ ตอนที่แรกลงมาโตแรกกัน ได้ที่แรกพันหน่อยเสี้ยนหน่อยแท่งสองเทียเท่าละเว้ย ถือพี่น้อง <coughs> เอาแล้ว พี่น้องสู้กันไปแล้วเบิ่งปวดจริงกันเด้อ หังเอื้อทอแดงเน็กไซหังเอื้อหังถอยหังเน็กไซบ่ไหวเด้
โอ้โกเลย
ตัวนี้
เอาแขกคือว่าจะมายำไอ้โจว่าคือว่ามาวะ
เฮาว่าสิสูบน้ำขึ้นพี่น้องเอ้ยตั้งเคียงอย่างดีตอนว่าสิสูบตอเช้าให้มันแล้วตอเช้าพะนะบัดนี้เคียงมาเอียงเป็นหยังก่อนลุงตัวใบพัดเด้
ใบพัดขาด
ใบพัดหลุดใบพัดขาดพี่น้อง ก็เลยต้องได้ท่าเคียงอีกตัวสำรองอีกอยู่ ตัวหนึ่งอยู่กำลังมา เลยแท่งปลาไหลท่าให้พี่น้องมา กินปิ้งปลาไหลออมปลาไหลน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
นั่นไม่
เอา
แม่นแล้ว
แม่นแล้วตีลุงตัว เอา บานนี่มาแล้วพี่น้องไปได้ซ่อนมาลุงตัว
เบิ่งกัน
ปั๊บพี่น้องลุงตัวว่าแม่นแล้วพะนะ
อยู่บ่
เอาเบิ่งน้ำกันพี่น้องติดตามเบิ่งครับผม ว่าสิเป็นจังได ป้าบขึ้นมา <laughs> เลิกแต่มาลูกตัวสุดแล้วไหมพี่น้อง โอ้ นี่ครับผม เป็นไงลูกตัวขึ้นมาแล้วถึงตัว ปั๊บโอ้ตัวนี้แม่พี่น้องบ้างเลยป้าโต เอาเดี๋ยวลูกตัวเดี๋ยวใส่แล้วพี่น้องบ้างเนี่ย นี่ จวดพี่น้อง โอ้ ตัวนี้เขาเครื่องตัวเลยลุงตัว เอาติดตามเบิ่งไปอีกพี่น้อง โอ้โหตัวนี้สุดยอดอ้าวสู้กำปั้นแล้วพี่น้องสัญลักษณ์ของเพื่อน
อัดคู่กัน
อัดพร้อมสิลุงตัว
อัดไว้ตัว
มันจะว่าเขาอีก
กันว่า พังเบิดละคู่
ครับผมเอาติดตามเบิ่ง ต่อไปเดี๋ยวเนาะลุงตัวเนาะ <coughs> เฮาสิไปจังไดกิน ไปปิ้งไปอ้อมไปยังกะจังไปเบิ่งน้ำกันไปพัดไปกะจังเบิ่งกันครับผม พี่น้อง เห็นนู่นเสียหน่อยว่าโอ้ไปแล้วพี่น้อง เอาถือวะถือวะ เอาพี่น้อง
ได้หน่อย ครับโอ้ เว้ย เอามา มือ
เอาพี่น้องตัวนี้ก็แท่งรัดกันเลยพี่น้อง ก็ให้ ติดตามเบิ่งว่าเป็นยังไงกับลุงโตครับ เสี้ยนหน่อยแท่งไปเรียกันพี่น้องเขาก็สิไปจังได้อยู่จังได้กินกับ
ได้หน่อย
ไปปิ้งอ้อมกับติดตามกันครับผม
คู่วะ
ว่าไปจังได้อยู่กินเนาะพี่น้องเนาะ
คู่น้ำแตก
ก็ติดตามเบิ่งนำกัน นี่ก็เบิ่งในพี่น้องพอเชียงเขาก็ ไปพัดขาด
แสดงว่าไปหามึงละกำลังจะลงไป
เอา นี่พี่น้องติดตามเบิ่งครับผม
อะไรวะ
พี่น้องอันนี้ปลากับหลังจากปลาที่เขาแท่งแหลมแท่งหยังมานอนลูกโตเนาะ
อันนี้ ปลามันนั่นครับ
พอปลาเขาไปแท่งไปหยังมาบัดนี้มาเลยมาให้แท่งวางความคำบัดนี้มาปิ้งย่างๆกินยังมื้อแรงแซ่บๆมันลุงโตเนาะ
ครับผม
นี่ลุงโตเป็นผู้นั่นครับผม
อันนี้เฮ็ดพ่อได้แก้มเราซื่อๆหรอกครับ
<laughs> ว่าได้แจ่มเรา <laughs> โอ้ครับผม
เดี๋ยวจัดหนักค่ะก็นี่มันเศร้า
นี่พี่น้องเบิ่งน้ำกันจะๆเลย นี่พอหลังจากเขาแท่งขึ้นมาเขาก็มาปีงก็จังไปอยู่ไปกินน้ำกันนอนลุงโตเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้องเบิ่งกันโอ้ยเบิ่งไง
นี่ อยู่ทงอยู่หน้าก็เฮ็ดจังซี่แหละครับ
เบียนบ่ลุงโต
ครับ คือย่างอันนั้นก็ต้ม
ครับผม
ก็เฮ็ดกินไป
นี่พี่น้อง
นะครับ
โอ้ย
ตัวปลาไหล
เรียกว่าบนตัวหน่อยเดียวลุงตัวเนาะ
ครับผมก็บ่น้อย
ถือแหลมลุงตัวลุงกวนเป็นผู้แท่งนี่โอ้ยสุดยอดพี่น้องเลย
นะครับ
เบิ่งไง
เดี๋ยวมื้อเช้า จัดหนักกว่านี้เดี๋ยวสิให้เบิ่งตอน
ลุงตัวสองตัวนี่ถึงครึ่งโลบ่ลุงตัว
ก็ ถึงแล้วครับ คิดว่าถึง
ถึงเนาะ นี่พี่น้อง
แซลมอนนี่แหละเขาว่า
บู๊ กะเบิ่งกันต่อไปกะ เอาพลิกขึ้นมาเบิ่งลุงตัวพี่ก่อนพี่น้องอ๋อ สุกแล้วพี่น้องบาดนี้เอาไก่แล้วเนาะลุงตัวเนาะ
กู
ก็รอไปอยู่ไปกินน้ำกันกับผมนี่
อีกสักครู่ครับ
อีกสักครู่
สักครู่
เอาลุงตัวนี่มันยังลุงตัวนี่
อันนั้นต้มไผ่ปากครับนั่น
โอ้มีต้มอีก
เสียเพิ่นเอามา
มีรอบสองอีกตีลุงตัวนี่
ครับเพิ่นเอามา
รอบหนึ่งก็กินไปแล้วชิปที่แล้วกินไปแล้วเนาะลุงตัวเนาะ
สนับสนุน ทีมงานว่าท่าน
อันนี้คลิปที่สองว่าคลิปแรกกินไปทั้งอย่างทั้งนั้นบ่อิ่มกันบัดนี้เอามาอีกต้มอีกพอพี่น้อง
ไหนล่ะ
เนี่ยเสียเบิร์ดเอามาให้ต้มอีก นี่ ต้มบัดนี้สิต้มกินกับมันปิ้งปลาไหลนี่นี่
โอ้ต้มหลอดนี่ ต้มสดน้ำไหมเอา
เอ้ยต้มสดน้ำแต่ว่ามันสิเป็นแบบไหนก็จังเบิ้ง
เทลงหินใส่บาตร
นี่พี่น้อง ตรงไหนลุงตัว
ปุ่นแล้วครับ
ผดดวดเอาลุงตัวเนาะ
ครับ
เอาติดตามเมืองกันครับผม
ทานกระแดงดี
ตอนไปอยู่ไปกินครับผม
หิวข้าวแล้วดิ
นี่ครับผมหลังจากกับลุงโตกับปีงมาแล้วหลังจากที่แท่งปลาไหลขึ้นมาเนาะลุงกวนเนาะ
ลูกตัวเป็นผู้เปียงลูกวันผู้กินไหม
แท่ <laughs> งขึ้นมาวางคำมาเด็กไม่เห็นกินเลยพี่น้อง เป็นไงครูบา
แสบตัวปิ่งครับพอเอ้ย
โอ้ ยนี่แหละ สายยาของเขาละไอ้หนวดขาวละพี่น้อง
ไอ้หนวดขาว
เบิ่งไง เฮ้ย มันเฮาเห็ดกินอยู่ทงอยู่ทาเลยเนาะลุงกวนเนาะ มาพี่น้องมา อยู่มากินกับลุงกวนกินปิ้งปลาไหล
ซ้ำกำผ้าบ่านมละพอเอ้ยมันได้กินเขาอยู่แต่มื้อเช้านี่
<laughs> ค่ายนั่นเฮ็ดนี่อยู่แม่นบ่
แม่นครับไปบ้านเขาเลยเฝ้าน้ำหมู มาได้เอฟซี
นี่พี่น้อง
เป็นตาแซ่บอยู่ได้เปียงปลาไหลไหม
กะ
มันไปอย่างพุ่น
เฮามันกะได้หลายอยู่ลุงกวนแต่ว่าเฮาเสร็จแบบได้กินกับจังว่ากันอีกทีนึงอันนี้เฮาปิ้งย่ำคำ
แม่นครับอันนี้มันย่ำคำย่ำขึ้นกับเห็ดยากจังน้อยมืออื่นเราย่ำแจ้งหูแจ้งตา
แกงหูแต่งตาจังเฮ็ดจะได้กินกับจังเฮ็ดมันบ่
ครับ
พอโดนนี่มันเฮามาจังซี่กะแบบง่ายๆคือจีคือปิ้งเนี่ยเนาะ
แม่นครับ
นี่พี่น้อง โอ้ยสุดยอดคือเก่าพี่น้องบ่ปิ้งหลายดอกลุงโตปิ้งให้เพิ่นสองตัวได้มาไทย
แบบง่ายๆครับ
โอ้แท่งฝีมือดิ
แต่เก๋ๆเลยครับ
การแท่งปลาไหลนี่เป็นจังไดได้เรียนรู้มาบ่
โอ้แต่เก๋
เอาเป็น
ก็วนไม่คือไม่เพิ่นตาย ผมไปเลี้ยงงัวอยู่กลางทุ่งพญายหนึ่งมาจากสารคามทางมันขัวพุ่น
ครับผม
เรามาแท่ง ไปสอเล่าลำก้านเราติ่มแหลมให้เรามาหัดแท่งมันมาเป็นนี่หลีว่ะ
โอ้หาแท่งเถาเลย
ครับ เราพา
พี่น้อง
เว้ากับเป็นพญพรเนาะเว้าเกิดดีสมสุขเราจับตายแล้วล่ะ
โอ้พยพรบางโขใหญ่
พญพรตาเดียวพญพรมันเขายัง
โอ้พยพรตาเดียวบางโขใหญ่
ครับผม
โอ้
นั่นล่ะครู่บา
โอ้พยพรตาเดียวบางโขใหญ่เนาะลุงกวนเนาะ
งานครับ
หน้าเพิ่นกับพี่เราของขวัญมาท่ามังกุซุยพี่อยู่ในแซงนั่นพี่ละ
ใส่หมวกหน่อยขี่รถ นั่นเรามาดีๆดอกว่ามาหาเฮียนปั๊บรถ ไปแล้วเลย
นี่เด้อพยพรเด้คัน อยู่ดีแม่งก็ดีละลูกศิษย์เจ้าก็ยังนั่งกินเขาก็ปิ้งปลาไหลอยู่เลยลูกศิษย์ก่อน
ครับ ไปเลี้ยงงัวบัดนี้เทว่า
เราอยู่ไสนั่นพยพรนั่นนี่
เราไปสวรรค์แล้ว
โอ้โหตีโอ้ย โทษที่เราบ้านเราอยู่บ้านของเขาอยู่
หมอเราไปสวรรค์แล้ว
โอ้ ตายแล้ว
ถามเขาเราไปสวรรค์แล้วเดี๋ยวตะลูกตะหลานถามว่าเห็นเรียอยู่
โอ้โอ้ เอาก็ติดตามเบิ่งในคลิปต่อๆไปแล้วลุงก่อนว่าเฮาสิหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
แซ่บบ่เลย
ก็แซ่บบ่กัน
แซ่บอยู่
<laughs> เอา กะสำหรับคลิปนี้ก็สิลาพาจากพี่พระยองไปเฮ็ดน้องไม้ได้หรือสินอนกะ นั่นกันตัวมันเดือกกับมื้อเช้าจังสิลงเก็บปลาตัวเนาะ
รถนี่เลยลุงตัวสอนปลาซิวบนว่าสิก้อยปลาซิวใส่หมดแดงนี่แม่
<laughs> เปีย
เอาเต็มที่ปะนะ
เอา
ว่า
ครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมเบิ่งในพี่น้องเบิ่งแน่ <laughs> กินโจกระถาลูกโตเลยเด้อ